โจทย์ข้อ 18 สารละลายกรดไฮโดรฟลูออริกนะครับ ก็คือ HF ตัวนี้มีความเข้มข้น 49% อันนี้เราก็รู้ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ weight by weight มีความถ่วงจำเพาะเท่ากับ 1.17 ตรงนี้เป็นข้อมูลที่คุณอาจจะเพิ่งเห็นครั้งแรกนะความถ่วงจำเพาะคืออะไร ความถ่วงจำเพาะก็คือความหนาแน่นของสารนั้นๆ เทียบกับความหนาแน่นของสารอ้างอิง ซึ่งในที่นี้ความหนาแน่นของสารที่เรามีอยู่ก็คือตัวนี้ HF 1.17 หารด้วยความหนาแน่นของน้ำซึ่งก็คือ 1 เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่า D เนี่ยมันจะเท่ากับ 1.17 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลอันใหม่ที่เราเพิ่งเห็นจากโจทย์ตรงนี้เนาะ ในโจทย์นี้เขาให้หา molality ของสารนี้ดังนั้นสิ่งที่เรามองภาพก็คือในสารละลายของเราเนี่ยเป็นสารละลาย HF นะครับ 49% weight by weight เขาอยากจะรู้ว่ามันคิดเป็นกี่โมลาร์ ดังนั้นเราก็ใช้การเชื่อมโยงความสัมพันธ์โมลาร์กับเปอร์เซ็นต์ weight by weight ซึ่งโมลาร์ก็คือ C เท่ากับ N ส่วน V เนาะ N ส่วน V อันถ้าเขียนแบบนี้อาจจะทำให้เข้าใจยากก็เขียนในลักษณะเต็มๆเลยโมลตัวถูก ส่วนด้วยปริมาตรสารละลาย ที่มีข้อกำหนดก็คือต้องเป็นลิตร ส่วนอันนี้นะครับมันก็เท่ากับอะไรนะ มวลตัวถูก ส่วนด้วยมวลสารละลาย คูณด้วย 100 อ่ะโอเค ประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือโจทย์ให้มาแค่นี้ อันนี้เราเคยเจอมาหลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะมองง่ายๆก็คือ HF อันนี้นะสารละลาย HF 100 ส่วน มีตัวถูกละลาย 49 ส่วนซึ่งเราก็เปลี่ยนคำว่าส่วนเป็นกรัม ก็จะได้ว่าตรงนี้เป็นตัวถูกละลายใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 49 กรัม ส่วนข้างล่างอันนี้ก็จะเป็น 100 กรัมอ่ะโอเค พอเราได้ตามเนี้ยมันก็ไม่ยากละ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือไปหาตัวนี้ แล้วก็ไปหาตัวนี้อ่ะทำอย่างไร ก็โมลมันคืออะไร 49 กรัมหารด้วย HF คือ 20 กรัมต่อโมลใช่ไหม molar mass ก็คือ 20 กรัมต่อโมล นั้นตัวนี้เราได้มาอยู่ตรงนี้แล้วส่วนปริมาตรล่ะ ปริมาตรอันนี้คือมวลใช่ไหมครับ จะต้องเปลี่ยนไปเป็น V ดังนั้น D เท่ากับ M ส่วน V V จะเท่ากับ M ส่วน D เพราะนั้นด้านล่างตรงนี้ มันคือ 100 กรัม หารด้วย 1.17 กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรเราก็ตัดหน่วย อันนี้เหลือโมล อันนี้เป็นลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมครับ ก็ต้องหารด้วยเท่าไหร่ ต้องหารด้วย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรต่อลิตร เพื่อที่จะให้มันตัดหน่วยแล้วเป็นลิตรโอเค ตามนี้เราก็จะได้นะครับ ความเข้มข้น C เท่ากับ 49 ส่วนด้วย 20 อันนี้คือโมล คูณกับปริมาตร ปริมาตรในที่นี้ก็คือ 1.17 คูณกับ 1,000 หารด้วย 100 หน่วยเป็นลิตร ซึ่งเมื่อคิดคำตอบนะครับ จะได้ออกมาเป็น 28.665 โมลาร์ อันนี้คือคำตอบเช็คกับคีย์ที่เขาให้ไว้ 28.7 เพราะฉะนั้นเรียบร้อย